สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวตะลอนเที่ยว สู่โปรแกรมเที่ยวในช่วงต้นปี 2566 ช่วงปีใหม่ ทริปนี้เราจะไปที่จังหวัดพิษณุโลกกัน โดยเราจะแบ่งเป็น2 EP EP แรกเราจะเที่ยวกันที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก แล้วก็ไปต่อกันที่บ้านมุงอำเภอเนินมะปราง ส่วน EP 2เราไปต่อกันที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าไปติดตามกันเลยครับ สำหรับคลิปนี้เราออกเดินทางในช่วงเช้าครับ โดยเราแวะกันทานข้าวกันที่ร้านจ่าวิรัตก่อนถึงจังหวัดนครสวรรค์ ร้านจ่าวิรัตจะมีอาหารเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับหัวละ79 บาท แล้วก็น้ำดื่ม 10 บาทครับ มีอาหารให้เลือกทานหลายอย่างครับ แนะนำเลยนะครับที่นี่ จากนั้นเราก็เดินทางเข้าสู่จังหวัดพิษณุโลก โดยเราแวะกันที่โรงแรมรัตนาวิวเพื่อเช็คอินสำหรับที่พักในคืนนี้ครับ
วันนี้เราพักกันที่โรงแรมรัตนาวิวที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็อยู่ใกล้วัดพระใหญ่หรือวัดพระพุทธชินราช ที่นี่เป็นโรงแรมก็มีทั้งหมด2อาคารแล้วพักกันที่อาคารที่อยู่ด้านในเป็นอาคารหนึ่งอาคารนี้จะดีตรงที่ว่ามีร้านอาหารอยู่ด้านล่างครับ สามารถลงมาทานอาหารตอนเช้าได้เลย ดูห้องกันครับ ในห้องก็จะมีมาตรฐานทั่วไปครับ ก็จะมีแอร์นะครับ แล้วก็มีทีวี ตู้เย็น น้องน้ำก็จะเป็นน้ำอุ่นครับ วันนี้เรานอนเสริมเตียง เพราะว่าเราแค่คืนเดียวพรุ่งนี้เช้าเราก็ออกเดินทางต่อครับ เดี๋ยวเราดูห้องน้ำกันครับ ห้องน้ำก็จะมีแยกส่วนเปียกครับ แล้วก็ส่วนแห้ง มีน้ำอุ่นเป็น shower ที่นี่ข้อดีครับ มีหมอนข้างด้วยครับ คนที่ติดหมอนข้างนะครับ โรงแรมมีสระว่ายน้ำด้วยนะครับ ครับวันนี้เรามากินร้านข้าวต้มปากน้ำครับ เป็นร้านข้าวต้มที่อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ร้านเก่าแก่มากกว่า 50 ปีเป็นร้านแนะนำของที่นี่นะครับ ของดีเมืองพิษณุโลก ตรงนี้จะเป็นตลาดเก่าใกล้ๆนะครับ ของกินก็ดีของกลางคืนด้วยนะครับ ใกล้ๆกับสะพานในการรถนะครับ
ร้านข้าวต้มปากน้ำนะครับ เป็นร้านที่แนะนำให้มาทานนะครับถ้าใครมาที่จังหวัดพิษณุโลกครับ เป็นร้านที่เปิดมานาน แล้วก็รสชาติอร่อย
วันนี้เรามากินร้านอาหารนะครับร้านข้าวต้มปากน้ำในอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับเราสั่งมา3อย่างก็จะมีซ้ายมือครับ ข้าวมันกุ้งแล้วก็อันนี้ตรงกลางก็จะเป็นปลาหมึกผัดไข่เค็มขวามือก็จะเป็นรวมพะโล้ ร้านนี้เก่าแก่มากกว่า50 ปี
หลังจากทานอาหารเย็นแล้วครับ ทีแรกเราคิดว่าเราจะกลับที่ที่พัก แต่ว่า
วันนี้โชคดีครับเรามาที่พิษณุโลกปกติแล้วเราจะเดินถนนทั้งคืนกันแต่ว่าตอนนี้เป็นช่วงปีใหม่มีจัดงานเทศกาลครับก็เลยมาเดินนี้ดีกว่าว่าของมีเยอะมากเดี๋ยวไปชมกันครับ
ภายในงานครับก็จะมีของหลากหลายครับ เป็นทั้งของทานแล้วก็ของจับจ่ายซื้อของภายในงานนะครับ เราเดินชมงานตั้งแต่ช่วงเย็นครับก่อนที่ฟ้าจะมืดนะครับ มีหลากหลายครับ อันนี้ก็จะเป็นทอดมันกุ้งนะครับ ต่อมาก็จะมีอาหารหลากทั้งเบเกอรี่ครับของหวาน แล้วก็มีป้ายชมงานข้างในนะครับ ซึ่งระยะทางยาวประมาณ 1 กิโลเมตรได้นะครับ สองข้างทางก็จะมีทั้งของขายของทานเล่นตลอดครับ เราเดินตั้งแต่ช่วงเย็นนะครับจนมืดนะครับ ระหว่างทางก็จะมีไฟประดับประดาตลอดนะครับ เหมาะกับการถ่ายรูปมากครับ ภายในงานนะครับก็จะมีเครื่องเล่นสำหรับให้เด็กๆได้เลือกเล่นได้นะครับ แล้วก็มีประดับไฟ ไฟที่นี่สวยงามมากครับ สามารถถ่ายได้หลายมุมหลายรูปเลยนะครับ แนะนำว่าไม่ควรพลาดครับ จากนั้นเราก็กลับมายังที่พักครับที่โรงแรมตานาวิวสำหรับคืนนี้ขอราตรีสวัสดิ์ครับ เช้าวันรุ่งขึ้นนะครับ เราตื่นมาก็ลงมาทานอาหารเช้ากันก่อนที่โรงแรมนะครับ ชั้นล่าง อาหารเช้าของที่นี่ครับ คนที่มาพักสามารถเลือกสั่งอาหารทานได้คนละ1อย่างครับ ซึ่งจะเป็นอาหารตามสั่งคนละ1อย่างนะครับ นอกจากนี้ครับก็ยังมีลายบุฟเฟ่ครับเป็นลายอาหารพวกสลัดนะครับ แล้วก็ข้าวต้มซุป แนะนำว่าที่นี่ซุปฟักทองอร่อยมากครับ ไม่ควรพลาดครับ แล้วก็ทานกาแฟได้ครับ บริการตัวเองนะครับ หลังจากทานอาหารแล้วก็เช็คเอาท์ออกแล้วนะครับ เราก็เดินทางมาที่วัดพระใหญ่หรือว่าวัดพระพุทธชินราชนะครับ เพื่อมาสักการะครับเอาฤกษ์เอาชัยในช่วงสิ้นปีครับ แนะนำนะครับ ถ้ามีเวลาควรมาช่วงเช้าครับ เนื่องจากช่วงเช้าเนี่ยคนจะไม่เยอะ แล้วก็ที่จอดรถก็ยังพอมีให้ได้จอดง่ายกว่านะครับ นอกจากวัดพระพุทธชินราชนะครับ อีกวัดหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเลยคือวัดนางพญาซึ่งอยู่ใกล้กันนะครับ ครับสำหรับบริเวณด้านข้างของวัดนางพญานะครับ เดินมาก็จะเจอกับพระพุทธรูปนะครับ เป็นพระนางพญาองค์ใหญ่สุดในโลกครับ
พระนางพญาองค์ใหญ่นะครับ สร้างใหม่อยู่ที่วัดนางพญาอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ เดี๋ยวจากตัวเมืองพิษณุโลกเราก็จะไปที่อำเภอเนินมะปรางนะครับเราจะไปที่บ้านมุง แต่ว่าก่อนจะเข้าบ้านมุงเราจะแวะเที่ยวกันก่อนที่ข้างบนที่บ้านรักไทย ตรงบ้านสวนชมวิว แล้วก็บริเวณโดยรอบครับ ช่วงนี้เป็นช่วงใช้เกียร์ต่ำนะครับ ทางขึ้นข้างบนเป็นบ้านรักไทยนะครับ บ้านรักไทยที่เนินมะปรางพิษณุโลกนะครับ ไม่ใช่บ้านรักไทยที่แม่ฮ่องสอน ชื่อเหมือนกันแต่คนละที่ครับ ครับเราถึงที่บ้านรักไทยนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะทานอาหารกลางวันกันก่อนที่ก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวกระเพาะหมูลุงจิตนะครับ เป็นของที่ต้องมาทานที่นี่นะครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวกระเพาะหมูลุงจิตนะครับ ยังใช้วิธีการทำแบบโบราณนะครับ คือการต้มน้ำเนี่ยใช้ฟืนนะครับ ไม่ได้ใช้แก๊ส
ก๋วยเตี๋ยวกระเพาะหมูลุงจิตนะครับ เราสั่งมา3ชาม อันนี้เป็นต้มยำ ส่วนนี้ก็เป็นบะหมี่น้ำ อันนี้เป็น
เล็กต้มยำ
เล็กต้มยำแห้ง อันนี้เป็นเล็กต้มยำนะครับ ให้เยอะมากนะครับ อันนี้สั่งธรรมดานะไม่พิเศษ ได้
จากนั้นเราก็เดินทางต่อครับไปที่ผาชมดาวที่บ้านรักไทยนะครับ ไปชมวิวกันครับ
ผาชมดาวนะครับ เป็นที่พักมีบ้านพักแล้วก็ลานกางเต็นท์ที่นี่อยู่ที่บ้านรักไทยอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกครับ ที่นี่มีบ้านพักด้วยนะครับ
ที่นี่นะครับเป็นที่พักที่เหมาะกับการมานั่งชมดาวนะครับ สามารถชมดาวได้2แบบนะครับเวลาค่ำคืนก็คือดาวบนฟ้าแล้วก็ดาวบนดิน ซึ่งจากจุดนี้ลงไปด้านล่างก็จะเห็นเป็นหมู่บ้านนะครับ จะมีแสงไฟยามค่ำคืนสวยงามมากครับ
จากบ้านผาชมดาวซึ่งเป็นทางลูกรังเข้าไปข้างในนะครับเราออกมาก็วิ่งเส้นทางปกติแล้วเดี๋ยวเราไปที่บ้านสวนชมวิว ไปดูต้นไม้รูปหัวใจครับ เป็นสัญลักษณ์ของที่นี่เลยครับ บ้านรักไทย
ครับเมื่อมาถึงตรงจุดนี้แล้วนะครับ เราก็สามารถจอดรถด้านหน้าของทางเข้าก็ได้ครับ ไม่เสียค่าบริการนะครับ หรือว่าจะจอดด้านในก็ได้ครับ ค่าเข้าที่นี่ครับคนละ10 บาทเป็นค่าบำรุงสถานที่นะครับ เข้ามาด้านในนะครับ ด้านขวามือก็จะมีร้านค้าสำหรับให้นั่งทานอาหารได้นะครับ สำหรับจุดแลนด์มาร์คของที่นะครับ ที่บ้านสวนชมวิวก็คือต้นไม้รูปหัวใจครับ ไปชมกันได้เลยครับ
น่ากลัวนะ น่ากลัวสิ ลองได้ไหม ถึง
ถัดจากบ้านสวนชมวิวแล้วเราเข้ามาต่อกันที่วิวแคมป์ครับ ที่นี่จะเป็นจุดพักครับ สามารถมาพักได้ จะมีให้บริการกางเต็นท์นะครับ แล้วก็จะมีเป็นที่พักแบบเต็นท์กระโจมอยู่3หลังนะครับ แล้วก็มีร้านกาแฟ
เหมือนจะมีฝนหรือเปล่าคะ
น่าจะนะคะพี่ เห็นเมฆ ดำลอยมาแล้วค่ะ
พี่งงเลยเหมือนจะมีขวดเลย
เราสั่งกาแฟของที่นี่มานั่งทานพร้อมกับชมวิวไปด้วยนะครับ ก่อนที่จะเดินทางกันต่อไป บ้านกระโจมนะครับ มี3หลังนะครับ ส่วนอันนี้เป็นลานกางเต็นท์กางได้นะครับเสียค่าบริการต่อคนนะครับ มีอาหาร มีหมูกระทะ มีอาหารเช้าให้ ก็สั่งจ่ายเงินตามป้ายเลย เดี๋ยวเราจะไปบ้านมุงต่อนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องลงเขา ที่ บ้านรักไทยเนินมะปราง เราเดินทางลงมาด้านล่างครับ เข้าสู่ที่บ้านมุงนะครับ
ขวามือจะเป็นแลนด์มาร์คนะครับ
จากจุดนี้ครับ ถ้าเห็นหลักกิโลด้านขวามือครับ จะเป็นจุดเช็คอินที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับ บ้านมุงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นกุ้ยหลินเมืองไทยนะครับ เนื่องจากมีภูเขาหินปูนอยู่ล้อมรอบหมู่บ้านนะครับ ขับมาด้านขวามือก็จะเป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่คนมาชมค้างคาวในช่วงเย็นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาอีกครั้งหนึ่ง เราเดินทางเข้าสู่ด้านในของหมู่บ้านครับ เพื่อไปสู่ที่พักของเราในค่ำคืนนี้ครับ สำหรับคืนนี้ครับเราพักกันที่ผาใกล้ลุ่งครับที่บ้านมุง
มีบ้านพักมีจุดกางเต็นท์นะครับร้านอาหารสระว่ายน้ำ
เรามาถึงที่พักของเราคืนนี้แล้วครับที่ผาใกล้ลุ่ง บ้านมุงอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะครับเราจองบ้านพักเอาไว้เป็นบ้านพักแบบหนึ่งหลังแล้วก็2ห้องนอนบ้านพักอยู่ทางด้านซ้ายครับ เดี๋ยวเรารอเช็คอินก่อนแล้วก็เข้าดูข้างในกัน ชมบ้านพักข้างในกันครับห้องพักของเราคือที่ผาใกล้ลุ่งเราจองเป็นหนึ่งหลังเลยมี2ห้องนอนดูห้องแรกก่อน นี่จะเป็นห้องพักนะ ห้องแรกห้องที่1มีแอร์มีตู้เย็น มีโต๊ะด้วย มาดูห้องน้ำกันต่อครับห้องน้ำก็จะมีทั่วไปมีอ่างล้างหน้ามีสุขภัณฑ์ชักโครกแล้วที่สำคัญคือข้างในครับมีน้ำอุ่น ที่2กันดีกว่า ห้องพักที่2ครับพักได้อีก2คนเหมือนกัน ก็มีตู้เย็น แล้วก็มีแอร์ แล้วก็ห้องน้ำเหมือนกัน ห้องน้ำนี้ก็จะห้องสะอาดย่อมลงหน่อยเหมือนกัน มีอ่างล้างหน้ามีสุขภัณฑ์ที่สำคัญครับต้องมี เครื่องทำน้ำอุ่น
ส่วนทางด้านนู้นก็คือจะเป็นลานกางเต็นท์นะครับสามารถมาตั้งแคมป์ได้แล้วก็ใครไม่มีเต็นท์ก็สามารถเช่าเต็นท์ที่นี่ได้ ช่วงเย็นเราจะไปถ่ายรูปกันครับ อันนี้ห้องน้ำสำหรับผู้ที่มากางเต็นท์นะครับ มีเป็นฝักบัว อันนี้ไม่มีน้ำอุ่น แต่อีกห้องมีน้ำอุ่นนะครับ แล้วก็มีห้องสุขาชักโครกนะครับ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ถ้าไม่พักที่บ้านพักก็เราสามารถมากางเต็นท์ก็ได้ที่นี่นะครับ กางเต็นท์ที่นี่ก็มีทั้งแบบนำเต็นท์มาเองก็ได้ หรือว่าจะมาใช้บริการเต็นท์ของที่นี่ก็ได้ครับ เต็นท์ก็มีหลายแบบหลายขนาดนะครับ สามารถติดต่อสอบถามกันได้ ราคาก็ขึ้นอยู่กับช่วงว่าเป็นวันธรรมดาหรือช่วงวันหยุดนะครับ สำหรับอาหารนะครับ ถ้าเราไม่นำอาหารมาทานเองหรือทำเองนะครับ ก็สามารถจะสั่งที่ร้านค้าของที่ได้ครับ มีทั้งอาหารตามสั่งแล้วก็หมูกระทะนะครับ
พักก่อนครับตอนช่วงเย็นนะครับ ตอนนี้ประมาณเกือบ5 โมงครึ่งเราจะไปดูค้างคาวครับ ตรงที่จุดเช็คอินตรงบ้านมุงนะครับ เพราะว่าตรงนั้นจะเป็นจุดที่ใกล้กับปากทางถ้ำที่ค้างคาวจะออกมา วันนี้เรานอนอยู่ด้านในเลยนะครับ ก็คือจะเงียบสงบหน่อย เดี๋ยวเรารีบเดินไปตรงจุดที่เขาชมค้างคาวจากถ้ำเดียวครับ ตอนนี้ รถเยอะมากครับมาจับจองที่กันเยอะครับ
แนะนำครับสำหรับคนที่มาชมค้างคาวที่นี่นะครับควรจะมาประมาณ5 โมงครึ่งครับเพื่อมาหาที่จอดรถก่อนนะครับ เพราะว่าถ้ามาช่วงประมาณ6 โมงไปแล้วเนี่ยรถจะแน่นมากครับ แล้วก็มุมต่างๆ ก็จะมีคนจับจองไปแล้วนะครับ ที่นี่จะมีปล่องสำหรับค้างคาวออกมาหลักๆ คือประมาณ3ปล่องนะครับ แต่ว่าการออกจากถ้ำเนี่ยมาทั้งซ้ายและขวามือครับต้องคอยดูครับว่าบางช่วงก็ออกมาด้านขวา บางช่วงก็ออกมาด้านซ้ายครับ ค้างคาวของที่นี่ครับเมื่อบินออกมาเนี่ยจะออกบินออกมาเป็นฝูง ยาวเป็นกิโลเลยนะครับ แต่ว่าจำนวนตัวเนี่ยน่าจะประมาณเป็นล้านๆตัวครับ
ไอ้นี่ออกจากถ้ำใหญ่สุดมั้งเนี่ย
จากนั้นครับเราก็กลับไปยังที่พักเพื่อมาสั่งอาหารทานสำหรับพรุ่งนี้สำหรับค่ำคืนนี้ครับเราทานอาหารทานกันเองนะครับ เพราะที่นี่สามารถประกอบอาหารเองได้หรือว่าจะสั่งทานจากร้านค้าของในรีสอร์ทก็ได้ครับ
จะได้เราไม่อดตายแล้ว เรามีของกินแล้ว
เดี๋ยวจะทำอะไรครับเนี่ย
ผัด แขนงน้ำมันหอยค่ะ
และแล้วอาหาร วันนี้เราไม่อดตายแล้ว เรามีคอหมูย่างแสนอร่อย ย่างเตาถ่านนะครับ กับน้ำจิ้มแจ่ว มีขนงน้ำมันหอย แล้วก็ไข่เจียวหมูสับ โอ้โห มื้อนี้แม่ครัวเราแสดงฝีมือ เราคงต้องกินแล้วล่ะครับ หิวแล้ว ตอนนี้ก็ทุ่มกว่า2 ทุ่มแล้ว
ได้เวลาแล้วค่ะ
ได้เวลาครับ ขอปิดครัวคุณอ้อมแล้วเดี๋ยวจะทานข้าวเลย เช้านี้ครับที่บ้านมุง6:30ยังไม่สว่างเลย เดี๋ยวเราขับรถจากที่พักไปตรงที่เป็นจุดเช็คอินตรงกลางเพื่อใส่บาตรก่อนครับ แล้วก็ค่อยเที่ยวตอนเช้า แล้วกลับมาทานอาหารเช้ากันที่ที่พักที่ ผาใกล้รุ่ง
นักท่องเที่ยวสามารถมาตักบาตรบริเวณด้านนี้ได้ครับ บริเวณที่เป็นจุดเช็คอิน เนื่องจากตรงนี้จะมีร้านอาหารสำหรับสั่งอาหารเพื่อใส่บาตรได้ หรือไม่งั้นก็นักท่องเที่ยวก็สามารถตักบาตรบริเวณด้านหน้าของรีสอร์ทได้ เนื่องจากพระจะออกบิณฑบาตตั้งแต่ด้านในของหมู่บ้านออกมาสู่ด้านนอกตรงบริเวณนี้ครับ และจุดนี้ครับเป็นจุดที่ไม่ควรพลาดครับ หลักกิโลเมตรของบ้านมุงครับ
เหรอ เขาโทษอย่างเดียว
นอกจากที่พักของที่เราพักกันเมื่อคืนแล้วนะครับ ภายในหมู่บ้านก็จะมีที่พักอีกหลายแบบหลายสไตล์ครับ สามารถเลือกชมแล้วก็เลือกหากันได้ครับ ตามใจชอบครับ เรามาแวะชมสวนของบ้าน พักบ้านไร่ภูตะวันนะครับ ที่นี่ค่าบริการค่าชมสวนก็ตกคนละ 20 บาทครับ
บ้านไร่ภูตะวันบ้านมุงนะครับ เป็นที่พักแล้วก็มีสวนดอกไม้ถ่ายรูปได้ ค่าเข้าคนละ 20 บาทครับ
จุดเด่นของที่นี่นะครับ นอกจากจะมีสวนแล้วก็ยังมีจุดหนึ่งคือ ดอกทานตะวันที่บานเป็นทุ่งเลยครับ อาหารเช้านี้ครับสั่งจากที่พักนะครับ ก็เป็นอาหารตามสั่งคนละจานแล้วก็มีแกงจืด
น้ำตกมีน้ำตกด้วย
หลังจากเช็คแล้วครับ แล้วก็เดินทางเข้ามาชมอีกที่หนึ่งคือสวนดอกไม้เขาน้อย360องศา ซึ่งอยู่ภายในบ้านมุงเหมือนกัน ที่นี่ก็จะมีเก็บค่าบริการในการเข้าชมสวนนะครับ คนละ 20 บาทเหมือนกัน แล้วก็ภายในก็จะมีร้านขายอาหารเหมือนกันนะครับ สวนดอกไม้ของที่นี่นะครับ ก็จะติดชิดกับเขาหินปูน ซึ่งเราสามารถเดินขึ้นไปบริเวณเขาหินปูนด้านบนได้ครับ หลังจากนั้นครับเราก็จะออกเดินทางจากบ้านมุงไปสู่ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า
เราออกจากบ้านมุงมาแล้วก็วิ่งเส้น 1115 นะครับ แต่ว่าถ้า Google เนี่ยจะบอกให้เราไปทางเส้น 1295 ซึ่งจริงระยะทางเนี่ยต่างกันไม่มาก แต่ว่าถ้า 1295 เนี่ยรถจะเยอะมากครับ แล้วก็ทำเวลาไม่ได้ เรามาเส้น 1115 ดีกว่า แล้วก็ไปตัดออกเส้น 11 11 แล้วก็ เราเลี้ยวขวา แล้วก็เข้าไปตรงต่อที่เส้นที่จะไปภูหินร่องกล้ากับเขาค้ออันนั้นจะวิ่งสะดวกกว่าครับ ถ้าเป็นเทศกาลนะ เพราะว่าวิ่งเส้นใหญ่ดีกว่าครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดทริปของเราครั้งต่อไปนะครับ แล้วก็ทริปต่อไปเราจะไปกันที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า เราจะพักกันที่ข้างบนนะครับ2คืนไปติดตามกันต่อเลยนะครับ